สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับชั้นม .สี่ เล่ม สอง ครับ อยู่ที่แบบฝึกหัดท้ายบทครับของบทที่ สอง ครับ ฟังก์ชัน exponential และ logarithm ครับ อยู่กันที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ข้อ หนึ่ง ใหญ่นะครับผมเนาะสิบสอง ข้อเออสิบสี่ ข้อย่อยครับ เริ่มเลยนะครับคือจัด x y ครับให้เป็นจำนวนเต็มบวกครับ จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายโดยที่เลขยกกำลังทุกจำนวนต้องเป็นเลขชี้กำลังต้องเป็นบวกนั่นเอง มาเริ่มเลยครับข้อนี้นะข้อนี้ถ้าเขียนรวมได้ก็แยกไปทีละตัวครับ เอา สิบสอง ตัวนี้มาหาร สอง ได้ x กำลังสองก็บวกกับ ห้า y กำลังสี่ก็บวกกับ หนึ่ง นี่ไง ตัดได้นะได้ สิบสอง หาร สอง ก็จะเหลือ หก x กำลังเจ็ด y กำลังห้า อันนี้ easy easy <laughs> นะครับ ได้ตัวนี้ โอเคป่ะ แยกได้เลย โอเคไหม ได้ตัวนี้นะครับ ไปดูต่อครับ ต่อไปครับตัวนี้ครับ มันหารกันบ้าง มันหารกันโฟกัสที่ x ก่อน x กำลังลบหนึ่งหารด้วย x กำลังลบแปดก็ลบ แล้วก็ลบแปดหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ไปโฟกัสที่ y บ้างครับ y กำลังหนึ่งลบ แล้วก็ลบห้าครับ แล้วก็ z บ้าง z กำลังลบสองแล้วก็ลบหนึ่งได้ตัวนี้ ทั้งหมดตัวนี้กำลังลบหนึ่งอยู่ครับ ตัวนี้ได้เป็น x กำลังเจ็ด y กำลังหก z กำลังลบสามและทั้งหมดกำลังลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเข้าทุกตัวครับ ตัวนี้ก็ได้เจ็ดกำลังลบหนึ่ง y กำลังลบหก z กำลังสามเห็นไหมเลขชี้กำลังต้องเป็นบวกครับ มี z กำลังสามตัวเดียวที่เป็นบวก ตัวอื่นเป็นลบก็เอาลงข้างล่าง x กำลังหนึ่งไม่ต้องเขียน y กำลังหกครับจบ โอเคไหมได้ตัวนี้ครับ นี่คือข้อสองไปต่อข้อสามครับ ตัวที่ไม่ยุ่งเลยคือเก้า เก้าไว้ข้างล่างเลย ตัวนี้ x นะครับกำลังหนึ่งลบสามส่วนสองเหลือ y กำลังลบหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยเก้าครับ ส่วนด้วยเก้าทั้งหมดกำลังกำลังสองแบบนี้นะ เหลืออะไรครับ ตัวนี้เหลือ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองคูณสองเข้ามาเลย y กำลังลบหนึ่งส่วนสองคูณสองเข้ามาเลย แล้วก็เก้าตัวนี้ก็เก้ากำลังสองเลย เอาสองตัวนี้แจกแจงเข้ามาเลยนะครับ คูณเสร็จครับ ตัวนี้เหลืออะไรเอ่ย เหลือ x กำลังลบหนึ่งคูณ y กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยเก้า จะเขียนเป็นแปดสิบเอ็ดก็ได้หรือเขาบอกให้เขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังไหมโดยเลขยกกำลังทุกตัวมันเลขชี้กำลังเป็นบวก อืมนะครับเก้าตัวนี้อาจจะเขียนเป็นแปดสิบเอ็ดก็ได้หรืออาจจะเขียนเป็นสามกำลังสี่ก็ได้ เขียนแปดสิบเอ็ดก็ได้ถ้าเขียนแปดสิบเอ็ดได้นี่ เป็นลบหมดเลยครับลงมาข้างล่างข้างล่างมีแปดสิบเอ็ดรออยู่เอา x ลงมาเอา y ลงมาก็จะจบครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับโอเคไหม ไปดูต่อข้อสี่ครับ ข้อสี่ตัวนี้ครับ ลบแปดลบแปดตัวนี้เขียนได้เป็นตัวนี้ครับลบสองกำลังสาม โอเคไหมได้ลบสองกำลังสาม y ตัวนี้ y กำลังลบสองแล้วก็ลบหนึ่งเพราะตัวล่างมีมี y กำลังหนึ่งเอามาลบกัน x ตัวนี้ไม่เกี่ยวครับเอาไว้ข้างล่างไปเลย x กำลังหกไม่มีเพื่อนทั้งหมดครับ ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสาม ได้ตัวนี้ คูณหนึ่งส่วนสามเข้ามาทุกตัวครับ เป็นเลขชี้กำลังนะ ตัวนี้ก็จะเหลือ y กำลังลบสาม คูณกับหนึ่งส่วนสาม ตัวส่วนครับก็จะเป็น x กำลังหก คูณด้วยหนึ่งส่วนสามเห็นไหม ตัดได้ครับตัวนี้ก็จะเหลือลบสอง ตัดได้ครับเหลือ y กำลังลบหนึ่ง เหลือหกเหลือ x กำลังสองได้ตัวนี้ เขียนใหม่ได้ตัวนี้ก็จะเหลือลบสองอยู่ข้างบน y เป็นลบครับข้างบนเอาลงข้างล่างครับมี x กำลังสอง y ลงข้างล่างเป็น y กำลังหนึ่ง ก็ได้ตัวนี้ออกมาเนี่ยครับข้อสี่ ไปดูต่อข้อห้าครับ ข้อห้าเป็นการถอดรูทเนาะ พันเอ่อหนึ่งพันยี่สิบสี่เนี่ยมันคือสองกำลัง สองกำลังสิบ สี่กำลังห้าจัดสี่กำลังห้าดีกว่า นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้คือหนึ่งส่วนสี่ นะครับหนึ่งส่วนสี่กำลังห้า ทั้งหมดรูทรากที่อะไรรากที่ห้า มันเป็นลบใส่ลบครับ โอเคไหมรากที่ห้าเจอกันหายเหลือลบหนึ่งส่วนสี่ครับจบเลยข้อนี้ ใช้สองกำลังสิบไม่ได้นะสองกำลังสิบมันไม่ติดลบนะครับระวังดีๆนะครับต้องลบต้องลบไปข้างหน้าเลยข้างนอกเลยอะไรนะครับถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ติดลบได้ครับ make sense ครับ โอเคเนาะนี่ข้อห้าครับไปต่อข้อหกครับ ข้อหกนี่เขียนใหม่เป็นสองครับ นะครับเป็นรากครับ ความหมายของรากที่สามคืออะไรจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสามก็ได้รากที่สาม ตัวนี้นะรากที่สามใช่ไหม แปดตัวนี้จัดให้เหลือลบสอง x ตัวนี้ดึงสามออกไปก็จะเหลือสอง ทั้งหมดกำลังสามแบบนี้ เห็นนะนี่ดึงกำลังสามออกไปคูณเข้ามาก็จะได้ตัวเดิมนะครับนี่ จัดแบบนี้ทำไมรากที่สามเจอกำลังสามหายครับ มันก็จะเหลือสอง ข้างล่างเหลืออะไรครับเหลือลบสอง x กำลังสอง ตัดได้ครับ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง มันก็จะเหลืออะไรครับเหลือหนึ่งส่วน x กำลังสองมีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยมีลบด้วย ก็จบ โอเคไหมไปดูต่อข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดเป็นเรื่องกลนนะเป็นการกระจายครับตัวนี้ใช้สูตร หน้ากำลังสองครับ บวกสองคูณหน้า คูณหลังครับ แล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสอง ฝั่งนี้ก็ได้เป็นสองบวกสอง รูทสองคูณรูทห้าก็คือรูทสิบ บวกห้า สองกับห้าบวกกันได้ก็เป็นเจ็ดบวก สองรูทสิบ นี่ได้ตัวนี้ โอเคไหมโจทย์บอกให้จัดอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ก็ได้เป็นเจ็ดบวกกับสองรูทสิบเนี่ยสิบมันก็คือสิบกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นี่ไง โอเคไหมรากที่สองก็หนึ่งส่วนสองรากที่สามก็หนึ่งส่วนสามแค่นั้นเอง ไปดูต่อข้อแปดครับ ข้อแปดเนี่ย เอ่อ เลือกที่จะคูณแจกแจงหรือเลือกที่จะจัดรูปก็ได้ ถ้าใครมองออกข้อนี้ มองสูตรกำลังสามออกนี่ happy เลยนะจบเลยนะ ใช่ป่ะจำได้ใช่ไหมตัวนี้ หน้าบวกหลัง คูณหน้ากำลังสองลบ หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเนี่ย ตัวนี้ มันได้เป็นอะไรครับมันได้เป็น หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสาม เนี่ยเข้าเลยครับ เข้าเลยเนี่ยเข้าตัวนี้เลย ก็ใช้ได้ โอเคไหม บางคนบอกเอ้ยมันยังไม่ได้อะผมอยากจะคูณแจกแจงผมอยากจะบวกจะลบจะ จัดรูปก็ได้หมดครับมันอยู่ที่เราว่าเราจะจัดรูปแบบไหนจัดยังไง โอเคไหมแต่ถ้าตัวนี้คุณมองจากสูตรเนี่ยคุณจัดรูปไปเข้าสูตรเลย โอเคไหมคุณมองจากสูตรอันนี้สูตรนี้เรียนม สาม นะครับ เป็นสูตรผลบวกกำลังสาม โอเคไหมจัดสูตรดีกว่านะครับจะได้เร็วนิดนึงตัวนี้ก็จะได้ครับมาดู หน้าหน้าต้องเป็นตัวนี้แน่นอน บวกหลัง หน้ากำลังสองจัดตัวนี้ครับเอ่อ ตัวนี้ นี่ นี่แล้วก็แบบนี้กำลังสองอ่ะ นี่หน้ากำลังสองลบ สองลบหน้าหลังลบหน้าคือตัวนี้ หลังคือหนึ่งแล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสอง นี่แล้วก็ จบ นี่ได้ตัวนี้เห็นนะ จบเลยนี่ไง ตัวที่ครูไฮไลท์สีเขียวนี่คือตัวหน้าหน้า หน้าหน้าสีฟ้านี่คือตัวหลัง นี่ครบตรงเป๊ะเลย นั้นแสดงว่าตัวนี้ก็จะได้ครับ ตัวนี้ก็จะได้ หน้า ยกกำลังสามบวกกับหลังยกกำลังสาม ก็ได้เป็นสองบวกหนึ่ง ก็ได้เท่ากับสามจบเลย นะครับตัวนี้เนาะใช้สูตรผลต่างอะไรกันรูปมันสวยนะครับเนาะ ไปดูต่อข้อ ข้อเก้าครับ ข้อเก้าอาศัยการจัดรูปก็ได้หรือจะจัดให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็ได้ โอเคไหม แล้วแต่เรา ถ้าตัวนี้จัดให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังมาเริ่มเลยหกสิบสี่นี่คืออะไร หกสิบสี่นี่คือ สองกำลังหกครับ โอเคป่ะอ่ะตัวนี้จัดอ่ะจัดนี่เลยสองกำลังหก ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสี่ เอาแบบนี้ก็ได้ โอเคไหม ปึ๊บบวก สามสิบสอง สามสิบสองคือสองกำลังห้า ทั้งหมดกำลังห้า ทั้งหมดหนึ่งส่วนสอง นี่ คูณ คูณตัวนี้ ตัวบน สอง สี่ สาม คือสามกำลังห้า อืม ข้างล่างคือสองกำลังห้าครับสามสิบสอง ทั้งหมดก็กำลังหนึ่งส่วนสาม ลบ หกสิบสี่ก็คือลบสี่กำลังสาม แล้วก็ทั้งหมด ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสาม นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัดได้ครับหกกับสี่ตัดกันได้ใช้แม่สองตัด เหลืออะไรครับเหลือสองกำลัง สามส่วนสอง บวกตัวนี้ครับบวกกับสองกำลัง ห้าส่วนสอง อืมตัวนี้ ตัวนี้ครับ จัดไปก็คูณ นะครับมันอยู่รูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหม มันรากที่ห้าหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้ผิดอีกละ ตัวนี้แก้เป็นห้าให้หน่อยนะครับ นะครับตัวนี้กูจะได้แก้เป็นห้า ตัวนี้เป็นห้า นี่เป็นห้าโอเคไหมคูณเข้ามาก็หายหมดครับไอ้ตัวนี้ก็เหลือสามส่วนสอง อันนี้เหลือลบครับลบข้างในก็เหลือลบสี่ อืมได้ตัวนี้โอเคไหม คู่หน้าทำไงดีคู่นี้ทำไงดี ดึงตัวร่วมครับ เออดึงตัวร่วมดึงอะไรออก ดึงอะไรออก ดึงสอง กำลังหนึ่งส่วนสองออก เหลืออะไรครับเหลือสองกำลังสาม บวกกับสองกำลังห้า ตัวนี้บวกบวกเจอบวกไอ้นี่เจอกันครับลบเจอลบเป็นบวกสี่บวกกับตัวนี้ ก็ได้แปด เป็นสิบเอ็ดส่วนสอง โอเคไหม สิบเอ็ดส่วนสอง ตัวนี้ครับ สองกำลังหนึ่งส่วนสองติดไว้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นแปดบวกกับอะไร สามสิบสองครับ คูณกับสิบเอ็ดส่วนสอง บวกกันได้เท่าไหร่ สองกำลังหนึ่งส่วนสอง บวกกันได้สี่สิบ คูณกับสิบเอ็ดส่วนสอง สองตัดได้ สองหนึ่งยี่สิบ โอเคไหมได้ตัวนี้ โอเคป่ะ เหลือสอง บวกกัน บวกก็ได้สิบเอ็ดส่วนสอง คูณกับโอ้ครูดึงผิดฮะขอโทษตัวนี้ ผู้จัดการตัวนี้ผิด <laughs> ดีนี่นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ แล้วตัวหลังถูกละมามาเดี๋ยวเราตัวนี้ใหม่ ดูตัวนี้ครับ อันเนี้ยอันไอตัวหลังก็ถูกละไอตัวนี้ครับไอตัวนี้จะจัดการยังไง โอเคไหม เออไอตัวนี้จะจัดการยังไง ถ้าเราดึงหนึ่งส่วนสองออกมา ตัวนี้ตัวนี้จัดใหม่หน่อย ตัวนี้เขียนใหม่ตัวนี้เขียนใหม่ตัวนี้ตัวนี้จะได้เป็นสองรูทสองครับ มันดึงออกมาได้ตัวนี้บวกกับ สี่ครับ สี่รูทสอง อืมตัวนี้เขียนกลับหน่อยนี่ มันดึงหนึ่งส่วนสองไม่ได้ครับดึงหนึ่งส่วนสองคูณกลับเข้าไปมันคูณมาเลขชี้กำลังมาบวกกันเมื่อกี้ผิด ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเหลือ สิบเอ็ดส่วนสองครับตัวนี้ อันนี้บวกกันได้ครับนี่ก็จะได้เป็นหกรูทสอง นี่คูณกับสิบเอ็ดส่วนสอง สองตัดได้สองหนึ่งสองสามสิบเอ็ดคูณสามได้เป็นสามสิบสามรูทสองก็เขียนเป็นสองกำลังหนึ่งส่วนสองจบครับ แบบนี้ดีกว่าง่ายเด็ดนะ โอเคนะอาศัยตัวนี้นิดนึงนะครับเขียนกลับนะครับเนาะเขียนกลับ มันก็ได้เป็นสองกำลังสามทั้งหมดรูทสองนี่ มันก็ได้สองรูทสอง อันนี้ก็ทำนองเดียวกัน นะครับได้ตัวนี้นะครับข้อเก้า ไปดูต่อข้อสิบครับ ข้อสิบก็เริ่มจัดครับยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดนี่จัดได้เป็นสามรูทสามครับ ลบครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รากที่สี่ของ ตัวนี้ตัวนี้เป็นสองกำลังสี่ คูณกับสามกำลังสองครับนี่ ร้อยสี่สิบสี่นะตัวนี้ บวกกับสาม รากที่หก ของยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกับสามกำลังสาม มาดูตัวนี้ครับอันนี้ก็ได้เป็นหกรูทสาม หกมาจากสองคูณสามลบ ตัวนี้ครับดึงสี่ดึงสองออกมาได้ ตัวนี้ครับปุ๊บเหลือรูทสามครับทำไมเหลือรูทสามอ่ะนี่สังเกต สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ตัดได้เหลือรูทสามเห็นไหมอันนี้ก็ตัดได้นี่ก็เหลือสอง แต่สองตัวนี้มันทำไมได้มันตัดได้มันออกดึงออกได้เหมือนกันสองตัว ตัวนี้ครับตัดได้ครับเห็นไหมมันก็จะเหลือบวก บวกสามรูทสาม นี่พอนี้มันตัดกันได้สาม หนึ่ง สาม สองเหลือรากที่สอง รากเดียวกันหมดแล้วครับหกลบสองบวกสามเหลือเจ็ดรูทสาม จบครับ ไม่ได้อีกอะ <laughs> เขาให้เขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังก็เป็นเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดคูณกับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง ก็จะจบ ไปดูต่อข้อสิบเอ็ดครับ ข้อสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ศูนย์จุดสามครับ ทั้งหมดกำลังสาม ทั้งหมดกำลังสองส่วนสาม เลขชี้กำลังซ้อนตัดกันได้ครับ ตัวนี้ก็จะเหลือ ศูนย์จุดสาม กำลังสอง นี่ ศูนย์จุดสาม กำลังสองครับก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า นี่คือข้อสิบเอ็ด ไปดูต่อข้อสิบสองครับข้อสิบสอง หนึ่งส่วนแปด เป็นลบหนึ่งส่วนสองครับทั้งหมดกำลังสามครับได้หนึ่งส่วนแปดแล้วก็ทั้งหมด นะครับกำลังลบสองส่วนสาม สามตัดกันได้ครับ ก็จะเหลือ ลบหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลัง ลบสอง ดูเทคนิคตัวนี้สลับที่กันได้ สองส่วนหนึ่งเลขชี้กำลังก็จะจากลบก็กลายเป็นบวก ลบสองกำลังสองก็ตอบสี่ จบ ได้ตัวนี้ โอเคป่ะเออ เนี่ยดูตัวนี้มาเป็นท่านนี้ สลับเศษส่วนครับเลขชี้กำลังเป็นลบอยู่ก็จะกลายเป็นบวก แค่นั้นเอง ไปดูข้อสิบสามครับ ข้อสิบสามนี่จัดแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือห้ากำลังสาม คูณหนึ่งส่วนสามเข้ามายังไม่คูณก็ได้ คูณกับ x x กำลังสามลบแล้วก็ลบหกแบบนี้ y บ้าง y กำลังสี่ลบหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสามตัวนี้นั้นแสดงว่าตัวนี้ทั้งหมดกำลังสามอยู่นี่นะนั้นแสดงว่านี้เหลือห้ากำลังสามคูณกับหนึ่งส่วนสามครับคูณกับ x เจอกันเป็นเก้าครับคูณกับหลังหนึ่งส่วนสามเข้ามาคูณกับ y กำลังสามครับนะครับกำลังหนึ่งส่วนสามเข้ามาส่วนด้วยครับส่วนด้วยสามกำลังสามคูณหนึ่งส่วนสามเข้ามานะมันจะตัดได้หมดเลยอันนี้ก็จะเหลือห้า x กำลังสาม y กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งเราไม่เขียนส่วนด้วยสามเฉยๆจบละเห็นไหมเนาะมันตัดได้เห็นไหมสามตัดสามเหลือหนึ่ง สามหนึ่งสาม สามสามเก้า สามหนึ่งสาม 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 สามหนึ่งสามนี่ไงก็เหลือตัวนี้โอเคไหมไปดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับตัวนี้จะจัดยังไงดีตัวนี้เขียนให้อยู่รูปเลขยกกำลังก่อนก็ได้ไม่รู้ง่ายหรือยากนะครับลองซูมดูสองส่วนสามบวกสองบวกตัวนี้ตัวนี้เป็นลบเอาลงข้างล่าง x กำลังสองส่วนสามนี่ทั้งหมดส่วนด้วยตัวนี้ก็ได้เป็น x กำลังสองส่วนสามลบตัวนี้ครับ x กำลังลบสองส่วนสามโอเคไหมได้ตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเขียนได้อีกรอบหนึ่งมันเป็นลบใช่ป่ะเอามาหนีลบหนึ่งตัวนี้นี่เป็น x กำลังสองส่วนสามแบบนี้นี่โอเคป่ะได้ตัวนี้นี่นี่นะอีกก้อนนี้นะอีกก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยมันเขียนได้ตัวนี้เดี๋ยวแยกให้ก่อนลบสองส่วนสามนะมันเป็นลบก็ลงข้างล่างเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นบวกโอเคไหมพอได้ตัวนี้ทำไงครับคูณเลยครับคูณ x กำลังสองส่วนสามเข้าทั้งเศษและส่วนนี่นี่โอเคคูณเข้าทุกตัวครับตัวแรกก็จะได้เป็น x กำลังคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็นสี่ส่วนอะไรครับสี่ส่วนสามบวกกับสอง x กำลังสองส่วนสามบวกกับอะไรครับกับหนึ่งเห็นไหมคูณตัวนี้เข้าไปก็เลขชี้กำลังมาบวกกันก็ได้ตัวนี้คูณเข้าไปก็ได้ตัวนี้คูณเข้าไปก็ตัดกันได้ก็เหลือหนึ่งตัวล่างบ้างครับมันเลขมันเริ่มเริ่มสวยแล้วคูณเข้าไปก็ได้ตัวนี้ครับ x กำลังสี่ส่วนสามลบกับอะไรครับลบกับหนึ่งพอคูณไปก็ตัดกันได้ โอเคไหมได้ตัวนี้ จบแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว หรือจะจัด ตัวนี้ครับตัวนี้มันจัดได้เออแอบเห็นอะไรนิดนึง ตัวเนี้ยข้างบนอ่ะมันจัดได้มันแยกสองเล็บได้ครับ ข้างบนเนี่ยมันแยกสองเล็บได้ เห็นละมันได้ x กำลังสองส่วนสาม กับ x กำลังสองส่วนสามครับ ใส่หนึ่งทั้งคู่แล้วก็ใส่อะไรครับ ใส่บวก ใส่บวก ได้ไหมได้ตัวนี้ อ่า ส่วนอีตัวล่างเนี่ยได้ตัวนี้ครับ ตัวล่าง ได้เป็นหน้าครับ หน้าลบหลังแล้วก็ได้เป็นหน้าบวกหลัง นี่ได้ตัวนี้ เออบรรทัดนี้ครูเขียนให้ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวครูเขียนให้ละเอียดอีกบรรทัดหนึ่งอะ นี่ นี่ ตัวนี้ครับตัวนี้เราจะจัดนี้ x กำลังสองส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสอง บวกสอง x กำลังสองส่วนสาม บวกหนึ่งนี่นะจัดได้แยก ปุ๊บตัวนี้จัดได้เป็น x กำลังสองส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งกำลังสอง ตัวนี้จะใช้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับ ก็จะได้เป็นหน้าลบหลังแล้วก็เป็นหน้าบวกหลัง เกิดอะไรขึ้นมันสามารถตัดทอนกันได้ครับตัวนี้กับตัวนี้ตัดทอนกันได้ คำตอบที่เหลือของข้อนี้ก็คือ x กำลังสองส่วนสาม บวกหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองส่วนสาม ลบหนึ่งจบครับข้อนี้ โอเคไหมก็จบครับเนาะนี่สิบสี่ข้อนะครับเนาะยิบคลิปเยอะยาวนิดนึงนะครับผมเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ